เข้าสู่โหมดดราม่าของนักร้องบ้าซาว จะเป็นใครไปไม่ได้ก็คืออิฟสลิว ถ้ามึงร้องเพลงเพื่อคนดู มึงจะต้องกลืนเลือดแม้ซาวจะเน่า แต่ถ้ามึงร้องเพลงเพื่อปลอบใจตัวเอง เวทีนี้ไม่ใช่ของมึง หลายคนบอกว่าถ้ามึงเป็นศิลปินเล่นเพื่อคนฟัง ซาวเหี้ยมึงก็ต้องเล่น ถ้าอ้างซาวคือมึงเรื่องมากเอง กูไม่ได้จ่ายตังค์มาฟังมึงงอแง อันนี้คือเรื่องราวของใครคนหนึ่ง แต่ที่จะเล่าเนี่ยก็คือดราม่าของอิลสลิกกับผู้จัดที่นครปฐมอ่ะ อันนี้คือเรื่องใหม่นะครับ ไม่ใช่เรื่องเก่า ดราม่าคอนเสิร์ตที่ไม่ควรเกิดถ้าใครสักคนเป็นมืออาชีพจริง ย้อนกลับไปในสมัยก่อนอิลสลิกเคยมีดราม่าร้อนแรง จนเรื่องราวไปอยู่ในโหนกระแสของหนุ่มกรรชัย เรื่องก็คล้ายๆกันอย่างนี้แหละครับ คือทะเลาะกับผู้จัดงานคอนเสิร์ต วันนั้นซาวห่วยค่าตัวปั่น สุดท้ายแฟนคลับเปิดศึกกันเอง ศิลปินถูกตราหน้าว่าเยอะผู้จัดบอกว่ามันไม่โปร แล้วยังไม่พอ โอ้โห ไปถึงตูนบอดี้สแลม แต่สุดท้ายเรื่องราวคราวนั้นก็จบแบบไทยๆ ไม่มีใครผิดไม่เกิดการเรียนรู้ หลายปีผ่านไป ไวเหมือนโกหก เรื่องราวมันจะวนลูปเหมือนแดจาวู เกิดซ้ำแล้วซ้ำอีก ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น แต่ซาวเหี้ยยังอยู่ความรับผิดชอบก็ยังไม่มี จนถึงวันนี้มันก็เกิดขึ้นอีก เหตุเกิดที่นครปฐมวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม เวลา ยี่สิบสองจุดสี่ศูนย์ น ผู้ชมที่ซื้อบัตรเข้ามาดูคอนเสิร์ต หวังจะดูอิลสลิกแบบสุดใจ แต่แล้วจู่ๆจากคนดูคอนเสิร์ตกลายเป็นพยานกลางวงดราม่า เมื่อผู้จัดขึ้นเวที เปิดแชทไลน์ขึ้นกลางจอแฉศิลปิน ผู้จัดลั่นไมค์กลางงาน อิลสลิกรับไป แปดแสน บาท พอเห็นคนดูเยอะ ขอเพิ่มอีก หนึ่งแสน แต่อิลกลับไปบอกกับสื่อว่าได้เงินแค่ ห้าแสนห้า อะไรวะ แถมยังบอกว่ามาเล่นฟรีๆ เพราะซาวห่วย จริงๆแล้วนะ ผมอยากจะตันหน้ามันเลย เวทีร้อนระอุ มีคนดูบางคนสะใจร้องฮู้ บางคนเฮแบบกองเชียร์ บางคนเงียบช็อกเพราะอึ้ง แต่หลายคนอดไม่ได้ หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาไลฟ์สดเป็นเป็นดราม่ากลางงานคอนเสิร์ต เรียกว่าพังกันทั้งอารมณ์ของทุกคนที่จะมาฟัง ในที่สุดอิวก็โต้กลับบอกว่า เฮ้ย ผมได้แค่ ห้าแสนห้าหมื่น จริงๆ แล้วผมก็คืนเงินไปทั้งหมดแล้วด้วย ผมเล่นเต็มเลยนะ โชว์ไปทั้งหมด สิบเอ็ด เพลง เพราะเคารพในแฟนเพลง ทั้งๆที่ผมกับทีมต้องกินข้าวหน้าห้องน้ำไม่มีใครมาดูแล ผมไม่อยากมีเรื่อง แต่ไม่ยอมทนกับระบบเอี้ยๆ แล้วเรื่องราวทั้งหมดดันมีชื่อหนึ่งโผล่มาก็คือลิลลี่แฟนเก่า เงินที่ผู้จัดโอนทั้งหมดไปอยู่ในบัญชีของลิลลี่ อ้าว แบบนี้คนก็เมาส์กันว่าแฟนเก่ากินค่าหัว เพราะสลิปเขาโชว์กลางเวทีเนี่ยเป็นเงิน แปดแสน บาท แต่ สลิปที่อิวโชว์บอกว่าได้เงินโอนมาแค่ ห้าแสนห้าหมื่น แล้วก็โอนคืนไปแล้วด้วยโชว์สลิปอันติ๊ดเดียวลิลลี่จึงออกมาชี้แจงยาวเฟื้อยใจความว่าฉันไม่ได้กินเงินแม้แต่บาทเดียวแต่ใช้บัญชีของลิลลี่โอนเพราะอิวไม่มีแอปธนาคารเดี๋ยวเป็นศิลปินดังไม่มีแอปธนาคารไม่มีเงินเก็บแล้วเงินก็อยู่ที่ลิลลี่แล้วลิลลี่เป็นแฟนเก่าเอิมยังเป็นแฟนกันอยู่หรือเปล่าเนี่ยสงสัยแล้วที่แน่ๆเนี่ยบอกว่าไม่ได้กินเงินแม้แต่บาทเดียวเนี่ยแล้วเขามีสลิปว่าโอนไปแปดแสนส่วนอิวบอกว่าได้รับแค่ห้าแสนห้าหมื่นแล้วไอ้ที่หายมันไปสองแสนห้าหมื่นอยู่ไหนลิลลี่ลิลลี่ออกตัวบอกฉันไม่ใช่ผู้จัดการแล้วแต่เขายังให้ใช้เป็นช่องทางติดต่อเออยังไงกันแน่วะที่สำคัญไม่ได้คบกันแล้วและตอนนี้โสดบอกกับใครล่ะครับลิลลี่แบบนี้เมื่อเวทีจบแต่ดราม่าไม่จบผู้จัดไม่ให้ทีมอิลสลิกเอาอุปกรณ์กลับเสียงทะเลาะกันลั่นหลังเวทีคลิปหลุดไปอยู่ที่เพจดังๆหลายเพจสุดท้ายจบที่โรงพักคนดูบอกตรูจะมาฟังเพลงไม่ได้จะมาดูดราม่าหรือว่ามาดูคนทะเลาะหรือตีกันย้อนเรื่องไปนิดนึงอิวเล่นสิบเอ็ดเพลงโชว์เต็มแต่มีงอแงบนเวทีนิดหน่อย ส่วนผู้จัดก็ทนไม่ไหวขึ้นเวทีไปแฉทันทีเสียทั้งเงินเสียทั้งความรู้สึกแล้วใครมารับผิดชอบผมลุงศักดิ์ขอฟันธงว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่ดราม่าศิลปินแต่มันคือปัญหาถึงเรื่องสันดานของวงการโดยที่ไม่มีใครเคยตั้งคำถามสันดานปากเปล่าคือสัญญาไม่มีเอกสารไม่มีบิลไม่มีใบจ้างมันรวมถึงไม่มีภาษีอ่าใช่หรือเปล่าแต่ผู้จัดมีแชทไลน์เว้ยอิวแกมีแชทไลน์หรือเปล่าหรือว่าสลิปของแกเนี่ยถ่ายลงให้เป็นหลักฐานแล้วก็ลิลลี่โอนเท่าไหร่กันแน่เอามาให้ชัดๆสันดานแรกเกี่ยวกับสัญญาสันดานที่สองก็คือดากรเดี๋ยวค่อยเคลียร์ใครขึ้นเวทีคนนั้นถือไมค์รู้สึกว่ามีอำนาจแต่ความจริงไม่ควรถูกตะโกนในงานขายบัตรแล้วก็การมาดูคอนเสิร์ตของประชาชนสันดานที่สามไม่มีใครผิดศิลปินโทษซาวซาวโทษผู้จัดผู้จัดโทษแฟนเก่าศิลปินแฟนเก่าบอกมึงอย่าลากกูเข้าไปส่วนคนดูถามแฟนเก่าด้วยว่าเฮ้ยมึงไม่ให้เขาลากมึงก็บอกมาสิว่าเขาโอนเท่าไหร่กันแน่ไม่ใช่แค่บอกไม่ได้กินสักบาทเรื่องราวทั้งหมดสุดท้ายใครเจ็บสุดคนดูครับเจ็บสุดคนดูไว้วางใจศิลปินไว้วางใจผู้จัดแล้วก็ศรัทธาทั้งผู้จัดแล้วก็ทั้งศิลปินเขาถึงกล้าซื้อตั๋วเข้ามาเขาซื้อตั๋วเข้ามาเจตนาเพื่อมาดูความบันเทิงไม่ได้ให้มาดูดราม่ากลางเวทีของทั้งผู้จัดแล้วก็ศิลปินไหนๆพูดมาถึงเรื่องนี้แล้วสไตล์ลุงศักดิ์แล้วเนี่ยต้องมีทางออกให้ทั้งศิลปินแล้วก็ผู้จัดแต่เขาจะทำตามหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะเพราะว่ามีสัญญามีเอกสารต่างๆเรื่องมันต้องถึงสรรพากรมีข้อเสนอให้สี่ข้อ หนึ่ง ควรมีองค์กรกลางคุมทุกคอนเสิร์ตทุกผู้จัดทุกงานต้องมีสัญญารวมค่าบริการแล้วก็ตรวจสอบได้ศิลปินต้องมีทีมผู้จัดการไม่ใช่พึ่งแฟนเก่าที่เลิกกันไปแล้วที่สำคัญทั้งศิลปิน แล้วก็ผู้จัดควรมีจรรยาบรรณไม่ใช้เวทีแทงกันเอง อิวคุณก็เหมือนกันนะ ใช้เวทีแทงคนนู้นคนนี้บ่อยเกินไปต้องมีจรรยาบรรณนะครับ ที่สำคัญเรื่องราวแบบนี้ซาวจะเตี้ยยังไง ถ้าศิลปินเล่นเพื่อคนดู มึงต้องกลืนเลือด แล้วทำให้คนดูจำไม่ลืม ว่าเพลงเพราะเพราะความสามารถของคุณไม่ได้อยู่ที่ซาวทั้งหมดอิวถ้าขึ้นเวทีเพื่อปล่อยของ ก็อย่าเผลอปล่อยปมส่วนตัว และถ้ามึงเป็นผู้จัดอย่าใช้ไมค์แทงศิลปิน เพราะถ้าศิลปินเตี้ยผู้จัดเตี้ย คนที่เจ็บปวดที่สุดก็คือคนดู เสียงเพลงมันควรจะปลอบใจ ไม่ใช่แฉลายกลางเวที ศิลปินที่เขามาร้องเพลงไม่ได้มาขึ้นศาลส่วนผู้จัดคุณก็เป็นผู้จัดไม่ได้เป็นผู้พิพากษา คนดูไม่ใช่แค่เหยื่อที่ต้องมาเสียศรัทธา เพราะซื้อตั๋วมาดูดนตรีไม่ได้ซื้อตั๋วมาดูดราม่า แล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไง อิวถูกหรือผู้จัดถูกหรือว่าผิดทั้งคู่ มาแลกเปลี่ยนกันนะครับ แล้วถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนสั่นดึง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 เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวเกี่ยวกับดราม่าต่างๆ แล้วก็ข่าวสารบ้านเมือง เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันคือชีวิตคือความสุขแล้วก็คือความหวังของพวกเรา คิดใหญ่ทำเป็นเหม็นทุกโครงการสลัดเน่า